ประเด็นในข้อเสนอว่าจะเอาอย่างไงกันดี
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ก็มีในส่วนของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะอาจารย์นิดนึงค่ะสำนักข่าวหัวเขียวค่ะ ก็บอกว่าเขียนเอาไว้อยู่ประโยคนึงนะคะ บอกว่าถ้าอยากให้ลาออกหรือล้มเลือกตั้ง ก็ต้องให้ทหารปฏิวัติซะให้รู้แล้วรู้รอดค่ะ
ไอ้นี่เนี่ยเมื่อเช้าผมก็ได้อ่านบ้างแล้วมันก็สะดุดอยู่
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นคอลัมน์ของไทยรัฐใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ไทยรัฐค่ะ
ไทยรัฐ สำนักข่าวหัวเขียวเนาะ
หัวเขียวค่ะ
ความเต็มๆมันก็มีว่าเนี่ย พลังม็อบนกหวีดไทยรัฐเรียกพลังม็อบนกหวีด
ค่ะ
อันจริงเรียกก็ผิด เขาภาษาอังกฤษม็อบก็คือ
ทำไมอะคะ
MOB
ค่ะ แปลว่า
แต่ฝรั่งไม่ได้เรียกคนไทยช่วงนี้ว่าเป็นม็อบเลยเขาเรียกว่าเป็น protest
ค่ะ
P R O T E S T แปลว่าผู้ประท้วง
ค่ะ ค่ะ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันฉะนั้นการที่สื่อพยายามใช้ศัพท์ผิดเนี่ยมันทำให้ภาษาไทยมีปัญหาด้วยในความหมายความเข้าใจ
ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าพลังประท้วงนกหวีดถึงจะถูก
ค่ะ
สร้างกระแสกดดันทางการเมืองสูงมากเพราะว่า3รอบยืนยันจำนวนแล้วผมถึงว่าจบแล้วเขายอมรับหมดแล้วไม่ต้องทำแล้วนะ
ใช่ ใช่
ยิ่งพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตแปลว่า ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ลงเลือกตั้ง
บอยคอตในภาษาอังกฤษแปลว่าไม่ให้ความร่วมมือการเลือกตั้ง
ค่ะ
ไปร่วมเคลื่อนไหวกับม็อบไม่ใช่ม็อบ ผู้ประท้วงมหาประชานกหวีดด้วย
ผู้ประท้วง ค่ะ
ยิ่งเพิ่มแรงกดดันใส่รัฐบาลยิ่งลักษณ์หนักเป็น2เท่า
ค่ะ
ตกลงในสายตาของนักข่าวเขียวมองว่ากำลังจะมาขายว่าประชาชนกับประชาธิปัตย์รับรู้กัน
อืม
เขียนทำนองนี้นะแต่ผมไม่ใช่ผมบอกว่าที่ประชาธิปัตย์ตัดสินใจงี้แสดงว่าประชาธิปัตย์พิจารณามากในเจตจำนงของประชาชน
ค่ะใช่ ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามเจตจำนงของการเปลี่ยนเป็นพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองคือกลุ่มคนที่มารวมตัวกันดำเนินการทางการเมืองโดยจดทะเบียนกับกกต.ภายใต้เจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้พรรคการเมืองที่ไปรับนายทุนอะไรต่ออะไรเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญหมด
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มีตั้งกี่พรรคแล้วไปจดทะเบียนนะ
ค่ะ
อ้าวแต่ จะทำให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรยอมศิโรราบลาออกจากรัฐบาลรักษาการตามแรงกดดันหรือไม่เป็นคำถามที่สำนักข่าวเขียวตั้งไว้กับสังคมไทยจะทำให้เลือกตั้งใหญ่วันที่2
ค่ะ
กุมภาพันธ์ 2557 ต้องล่มกลางคันหรือไม่เป็นคำถาม2 ข้อ
ค่ะ อืม
แสดงว่าสำนักข่าวเขียวขมวดปมจากเรื่องทั้งหมดไป2ข้อ 1 ยิ่งลักษณ์จะลาออกหรือไม่
ค่ะ
2 การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์จะล้มกลางคันหรือไม่2 ประเด็น
หรือไม่ ค่ะ
เขาก็ใช้คำว่าแม่ลูกจันทร์ประเมินว่าไม่ง่ายเอาแล้วนะตอนนี้คือความเห็นเขานะ
ค่ะ ไม่ง่าย ค่ะ
ตั้งประเด็นก่อนแล้วเอามาความเห็นเขา ไม่ง่ายเพราะนายกยิ่งลักษณ์หลังพิงฝาแล้วถอยอีกไม่ได้
ค่ะ
ถอยอีกไม่ได้นะ ถ้าอยากให้เลือกตั้ง ถ้าอยากให้ลาออกหรือล้มเลือกตั้งก็ต้องให้ทหารปฏิวัติซะให้รู้แล้วรู้รอด สำนักข่าวเขียว ออกประเด็นนี้มาเป็นความเห็นหรือได้ข้อมูลอะไรมา
อืม
เพราะว่า ผู้นำเหล่าทัพเขายืนยันตลอดเขาไม่
ไม่ปฏิวัติไม่รัฐประหาร
ทำการปฏิวัติทำการรัฐประหารแล้วคุณมาตอกย้ำทำไม
ค่ะ
เวลาไปเจอประยุทธ์อะไรประยุทธ์บอกเรื่องนี้ไม่ต้องพูดกับผม
ค่ะใช่
อ้าวแล้วทำไมสำนักข่าวเขียวตอกย้ำประเด็นนี้อีก
มาเขียนแบบนี้
นะอันนี้เนี่ยก็ตั้งธงให้พ่อแม่พี่น้องได้
ค่ะ ต้องการสื่ออะไร
คิด อันที่สอง
ค่ะ
เมื่อวานผมพูดแล้ว พฤติกรรมของตระกูลชินวัตร
อืม
กับคนที่ เขาถือว่าเป็นบริวารเขาเนี่ย เขาเคยแสดงพฤติกรรมแล้วว่าเพื่อผลประโยชน์ตระกูลเขา เขาพร้อมจะถีบหัวส่งบริวาร ตั้งแต่การ ออกกฎหมายทะลุซอย
ค่ะ
แล้วก็ เกิดเหตุการณ์วิกฤตมาจนถึงวันนี้ ของรัฐบาล
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดสถานการณ์มาจนถึงชั่วโมงนี้
อืม
จนประชาชนเคลื่อนไหวกันอย่างมากมายอย่างไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองในแง่มุมดีก็คือ เป็นการทำหน้าที่ของประชาชนที่ขยายวงอย่างมากมายแล้วจะเป็นพลังสำคัญในการทำให้ระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเมื่อเทียบกับอดีตเพราะประชาชนรู้จักบทบาทหน้าที่ตัวเองฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยเพราะเที่ยวนี้เราเน้นว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยประชาชนมีสิทธิ์ทวงคืนอำนาจ
อืม
ก็มาถึงประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ย พอเขาจะออกกฎหมาย พวกบริวารก็อย่าให้อภิสิทธิ์นะ
ค่ะ
อย่าให้สุเทพนะเพื่อประโยชน์ตัวเองกูให้หมดแล้วก็ถีบหัวส่ง
ค่ะ ใช่
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนัยยะมันเป็นงี้ ถ้าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนไปตระกูลชินวัตรวันนี้ถูก อย่างไทยรัฐว่าจะสุดซอยเพื่อประคองตัวเองไว้
ค่ะ
ผมว่าเขาก็พร้อมจะถีบหัวบริวารอีกทีหนึ่ง
อืมก็ซ้ำรอยได้
ถึงแม้ การเลือกตั้งจะมีรางวัลรูปแหม
ค่ะ
แกนนำบริวารทั้งหลายอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์อันดับอะไรก็ว่ากันไป
อาใช่ค่ะ
แต่นั่นไม่ใช่แปลความว่าเขาจะ อะไรกับพวกนี้ตลอดเวลา
ค่ะเปลี่ยนได้
ในยะตรงนี้ที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ต้องการพูดอะไรตอกย้ำให้เสียเวลาผมกำลังพูดกับทาริศ
ว่า อาจจะโดน
วันนี้เมื่อคุณอยู่ในจุดอันดับหนึ่งของข้าราชการประจำระดับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองประชาชนรวมคะแนนกันแล้วเกลียดชังคุณมากที่สุด
ค่ะ
วันไหนถ้าตระกูลชินวัตรมีปัญหาในสังคมไทย ทาริศเพ็งดิตจะอยู่กับสังคมไทยยังไงหรือเปล่า
ค่ะ
ในเมื่อ
ก็เป็นคำถาม
คุณทำกันเนี่ย
อืม
ลูกเมียคุณจะอยู่ยังไง
ค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณธาริศเธอก็ยัง ซื่อสัตย์จงรักภักดีออกมาทำทุกสิ่งอย่างเป็นปกติ
ใช่ไง ใช่ไงรับใช้อย่างสุดจิตใจแต่ถ้าวันไหนตระกูลชินวัตร เพื่อจะเอา ตัวเองรอด
อืมค่ะ
พร้อมจะถีบหัวส่งทุกคนถึงแม้จะรับใช้มาอะไรก็ตามคนที่ถูกถีบจะอยู่อย่างไรต่อ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะมองกระแส
คิดหรือเปล่า
ประชาชนที่เกลียดชังมากขนาดมีพฤติกรรมแม้แต่เจอแค่รูปเท่านั้นก็ยังมีพฤติกรรมเช่นนั้นเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าเจอตัวเป็นๆจะเกิดความรุนแรงไปมากกว่านั้น
นั่นน่ะสิ ที่พูดเนี่ย
ค่ะและไม่ใช่เฉพาะธาริศแต่มองไปถึงคนอื่นๆ
นี่ที่พูดให้เนี่ย
ที่เกี่ยวข้องด้วย
จริงๆเนี่ยพูดให้สตินะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาต้องประเมินว่าข้าราชการ DSI เนี่ยเขาจะเห็นดีเห็นงามต่อบทบาทของอธิบดีทำตัวอย่างนี้
อืม
ถ้าเห็นด้วย อย่างยิ่งหรือทั้ง กรมเนี่ย
ค่ะ
คุณว่ามันเป็นจริงได้หรือเปล่าหรือไม่เห็นด้วยแต่ไม่กล้าแสดงออกถ้าเห็นด้วยแล้วไม่กล้าแสดงออกมันก็บอกถึงอิทธิพลของระบอบทักษิณกับสังคมไทย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราประเมินตรงนี้รอบด้านแล้วเราต้องมากำหนดว่าแล้วเราจะเอาอย่างไงในการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เอา ในเมื่อชั่วโมงนี้เรายังยอมรับกรอบกติกาตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
วันนี้มันก็เข้าสู่ไอ้ขั้นตอนแสดงเจตนารมณ์ขั้นตอนแสดงเจตจำนงขั้นตอนแสดงอะไรตามสิทธิของรัฐธรรมนูญเสรีภาพในการพูดการแสดงอะไรเพื่อให้ประชาชนตัดสินใจร่วมกันตามมาตรา 87เนี่ยมันมาถึงตัดสินใจหมดแล้ว
อืม
ก็เหลือมาตราเดียวที่จะต้องเน้นมากคือ
ค่ะ
มาตรา 69 ที่จะต่อต้านโดยสันติวิธี
ค่ะ
ตอนนี้สันติวิธีผมบอกแล้วเมื่อวานนี้ว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายอาญาได้ในบางวิธีการ
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าการพัฒนาวิธีการขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เป็นความชอบธรรมที่จะนำสืบ
ค่ะ
ในการต่อสู้คดี
ค่ะ อืม
ถ้ามีการฟ้องร้องถูกไหม
ค่ะ
เช่น ไปล้อมกระทรวงไว้เฉยๆยังไม่เข้า
ค่ะ
อ้าว พอกลับเสร็จไอ้ข้าราชการก็ยังรับใช้ระบอบทักษิณรับใช้รัฐบาลกบฏอย่างสุดจิตสุดใจไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยวันนี้ยังไม่ได้เพราะกระทรวงมหาดไทยสรส
ค่ะ รู้ทันค่ะ
ไม่ยอมออกเลย
ใช่ค่ะ
เข้ากระทรวงไม่ได้
รู้ทันไล่เรียง
ไม่รู้หนีไปทำงานที่ไหนทราบว่าจะไปแอบไปทำงานที่กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้ากระทรวงแรงงานยอมให้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยไปใช้สถานที่ไปใช้อุปกรณ์เครื่องมือสั่งข้าราชการผู้ว่าทั่วประเทศก็แสดงว่าเคลื่อนทั้งประเทศรับใช้ระบอบทักษิณอีก
อืม
ประชาชนก็มีความชอบธรรมที่จะไปกระทำต่อกระทรวงแรงงานถูกไหม
อืมก็ได้เช่นกัน
แล้วเมื่อล้อมทั้งหมดข้าราชการยังไม่ยอมเปลี่ยนกันใจ
ค่ะ
ยังยอมตัวเป็นข้ารับใช้ระบอบทักษิณถึงทำลายประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ล้มล้างการปกครองอยู่ ประชาชนก็มีความชอบธรรมที่ต้องเข้าไป
ค่ะ
เอานี่คือการต่อต้านโดยสันติวิธีถูกไหม ถูกไหมล่ะแต่ถ้าประชาชนก็ไปบุกแต่แรกเลยศาลก็จะเห็นว่าประชาชนทำเกินกว่าเหตุ
ถูกค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้มันก็ต้องพัฒนาอย่างนี้ พอเข้าไปแล้ว ถ้าถอยกลับมันก็เข้าไปใหม่แล้วมันก็ไปรับใช้ใหม่ประชาชนก็ต้องยึด
ค่ะ อืม
นี่อธิบายนะ
ค่ะ
นี่ผมกำลังอธิบายตามมาตรา 69 เลยนะ กระทรวงการต่างประเทศวันนี้ไอ้ปึ้งก็ใช้กระทรวงการต่างประเทศทำการโฆษณาชวนเชื่อกับทูตานุทูตอะไรทำให้โลกเข้าใจผิดอะไร
ค่ะ
เอ้ากระทรวงการต่างประเทศก็ต้องไปกระทำดีอย่างนั้น
อืม
ข้าราชการกระทรวงประเทศซึ่งเป็นผู้ทรงเกียรติผู้มีวิจารณญาณรับใช้ไอ้ปึ้งสุดจิตสุดใจเหมือนกันมันจะให้ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
มาทำลายประเทศชาติมันก็ไม่เคยแยกให้ไปขึ้นศาลโลกมันก็ขึ้น
ค่ะ
การที่ประชาชนให้เกียรติข้าราชการอย่างที่เป็นมา
ค่ะ
ร่วม 40 วันแล้วสมควรที่ต้องพิจารณาปรับวิธีหรือยัง
อืม
เมื่อให้เกียรติให้ตัดสินใจไม่ตัดสินใจ ก็ต้อง ใช้วิธีการเชิงบังคับ
ค่ะเชิงบังคับ
วิธีการบังคับก็ต้องอธิบายว่าเข้ากรอบต่อต้านโดยสันติวิธีเพื่อหยุดความเสียหายประเทศชาติ
ค่ะ
เอากันไหมล่ะ
เข้าไปยึดพื้นที่ อืม ในทุกๆกระทรวง
อันที่สอง เมื่อยิ่งลักษณ์ เป็นปัญหา
ค่ะ ทำยังไง
หนีไปไหนไม่รู้กันเนี่ย
ค่ะใช่
รัฐมนตรีก็ จะเจอไปจนเฉพาะแถลงข่าวทีวีเจ้าตัวไม่รู้ไปไหน
อืม
แล้วก็ยังไม่รู้จะไปประชุมที่ไหน
ค่ะ
จนต้องหนีไปประชุมที่กองทัพไอ้สโมสรกองทัพบก
ค่ะ
ทหารก็ให้ที่ประชุมไอ้ดินแดงล่าสุดนี่ก็ให้ทหารไปรักษาการนะประชาชนก็เพื่อ
อืม
ให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า ทหารเอากับรัฐบาลเอากับสรสจริงๆไม่ใช่ทหารก็ส่งไปเฉพาะสหไม่กี่คนเพื่อไปรักษาสถานที่ส่วนกับประชาชนก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับหน้าที่ตำรวจ
ทหาร ค่ะ ค่ะ อืม ไม่เกี่ยวข้องกัน
ไม่เกี่ยวข้องกันแต่กองทัพแห่งชาติใช้วิธีการกึ่งทางการอย่างที่ผมว่าไงประชาชนบางทีก็เข้าใจกองทัพแห่งชาติผิด
ค่ะ ค่ะใช่
แต่วันนี้ในยะลึกๆรัฐบาลรู้แล้วว่ากองทัพแห่งชาติไม่เอากับรัฐบาล
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันกองทัพแห่งชาติก็อีหลักอีเหลือที่จะเอากับประชาชนอีก
อืม
เพราะไปเข้าใจว่า เป็นเรื่องของการมีปัญหากันสองฝ่ายกองทัพไม่ต้องการเข้าข้างฝ่ายไหน
ค่ะ
กองทัพต้องเป็นกลางอย่างเคร่งครัดซึ่งเป็นการเข้าใจผิดอีก
ค่ะ
ประชาชนไม่ใช่พรรคการเมืองรัฐบาลวันนี้สมัครเป็นพรรคการเมืองลงสมัครเลือกตั้งแข่งขันเพื่อจะเอาชนะการเลือกตั้งการที่ยิงลักตะเวนทั้งหมดจะใช้เงินภาษีประชาชนหาเสียงทั้งนั้นออกข่าวได้ทุกวัน
อืม
ชนะคนอื่นเพราะเบอร์หนึ่งปฏิริษีเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้กองทัพแห่งชาติก็ต้องลึกเข้าไปว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยประชาชนก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองคุณจะเป็นกลางอะไรกับประชาชน
ค่ะ
ในเมื่อคุณขึ้นเป็นอุดมการณ์ชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนและประชาชนพอเคลื่อนไหว ต่อต้านกับรัฐบาลกบฏกองทัพแห่งชาติว่าเข้าข้างประชาชนไม่ได้เพราะต้องเป็นกลางเอ้าแล้วอุดมการณ์ของกองทัพ
ทางการเมือง ค่ะ ค่ะชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน
จะทำไง แล้วกองทัพแยกไม่ได้หรือประชาชนเขาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเมื่อทำหน้าที่รัฐธรรมนูญกองทัพแห่งชาติก็ต้องรับรองการกระทำของประชาชนสิ
ค่ะ
ไม่กล้าทำไม่กล้าทำเมื่อไม่กล้าทำแล้ววิธีการต่อไปเพื่อเข้าสู่เป้าหมายเราต้องมาดูพิจารณาว่าทำอย่างไรเข้มข้นขึ้นตามกรอบมาตรา
ไม่ได้เป็นกลาง ค่ะ ค่ะ
69 ที่จะทำให้ข้าราชการในกระทรวงสำคัญ เคลื่อนไม่ได้
ค่ะ
ที่สนองตอบ
รับใช้ไม่ได้
สองทำอย่างไรจะให้กองทัพแห่งชาติตัดสินใจทำอย่างไรจะให้ท่านประธานศาลฎีกาตัดสินใจ
ค่ะ
เพื่อขอเข้าเฝ้าถวายรายงานบ้านเมืองนี้จะจบได้
อืม ค่ะ
โดยนิตินัย ถ้าจะเป็นอย่างอื่นผมไม่เห็นทาง
ต้องมีวิธีนี้เท่านั้น
หรือถ้าคิดจะแสดงพลังในกรุงเทพอีกทีหนึ่งครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า
ค่ะ
ก็ต้องไปคิดว่าค่าใช้จ่ายพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาอะไรๆ มันสามทีแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะเอาตรงนั้นจริงๆให้เขาอยู่พื้นที่เขาแสดงพลังพื้นที่เขาไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพจะดีไหม
ค่ะ
แล้วแกนนำทั้งหมดที่มีมากมายก็กระจายไปในจังหวัดต่างๆนานาเพื่อ
กระจาย
ไปให้กำลังใจแล้วไปให้คำแนะนำเพื่อเกิดการเคลื่อนไหวทั่วประเทศจะดีกว่าไหม
อืม
ผมเสนอชั่วโมงนี้ผมเสนออย่างนี้
ค่ะแต่ว่ามันจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่สิ้นสุดหาจุดจบไม่ได้
ใช่ ก็ไม่ใช่ผมถึงว่าผมไม่เห็นด้วยแล้วไม่ต้องแสดงพลังแล้วแต่ว่าถ้าเรายังติดว่าจะต้องมีการแสดงพลังไม่ต้องที่กรุงเทพได้ไหมกรุงเทพ 3 ทีพอแล้ว
ค่ะ แต่ว่ากระจาย
ขึ้นจังหวัดต่างๆเลยแกนนำแทนที่จะรอประชาชนเดินทางมาให้แกนนำนำที่กรุงเทพแกนนำก็ไปต่างจังหวัดซะ
ค่ะ อืม ค่ะแยกย้ายกระจายตัวลงไป
ถ้าจะเอาจริงแต่ผมว่าถ้าเป็นผมไม่จำเป็นแล้ว
ค่ะควรจะดำเนินการอื่น
น่าจะปฏิบัติการเลยเพราะประชาชนก็ต้องการปฏิบัติการเขาไม่ใช่มาถึงฟังคำปราศัยแล้วก็เอ๊ะแล้วก็กลับเป่านกหวีดแล้วก็กลับมันไม่ใช่
ค่ะอาจารย์ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะท่านผู้ชมคะและหลังจากนั้นจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านค่ะสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้2ช่องทางคือทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะและทางโทรศัพท์ที่หมายเลข 029602133-4 พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงเวลาของรายการเสียงประชาชนค่ะในช่วงนี้ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นได้2ช่องทางนะคะคือทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะและทางโทรศัพท์สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่หมายเลข 029602133 และ 029602134 ค่ะมีความคิดเห็นหรือว่าประเด็นสำคัญยังไงก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะและขอความกรุณาโทรเข้ามากรุณาแสดงความเห็นด้วยความกระชับแล้วก็รวด